ประมาณพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะครับนายกาวอารีรอบได้บริจาคที่ดินแห่งนี้ไว้ใช้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลฉลองและตำบลใกล้เคียงดูแลเรื่องของในเนื้อหาของเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคนโดยสมัยโบราณนั้นเขาเรียกว่าสุขศาลาต่อมาพัฒนาชื่อมาเป็นอนามัย แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในยุคของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ได้ยกระดับจากอนามัยนั้นให้เป็นรพสตที่เรียกว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซึ่งวันนี้ต้องเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาพี่น้องประชาชนแล้วว่ารพสต ทุกแห่งในจังหวัดภูเก็ตและรวมรพสตเฉลิมพระเกียรติที่ฉลองแห่งนี้นั้นก็ได้ดูแลเรื่องของสุขภาพคนในเรื่องของปฐมภูมิ
ในขณะนี้ที่มีความสำคัญที่สุดก็คือ ได้มีการ ถ่ายโอนภารกิจของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีเนี่ยไปอยู่ ในความดูแลของ องค์การบริหาร ส่วนจังหวัดที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้เนี่ยซึ่งเป็นแห่งเดียวของจังหวัดภูเก็ต นะครับก็จะเป็นตัวแทนให้ประชาชนได้มาเรียนรู้โดยเราได้ให้ทุกสถานีอนามัยเนี่ยได้มี เอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะตัวอย่างเช่นมีต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ประจำพระองค์ต้นดอนหญ้าควีนสิริกิติ์หรือแม้แต่ห้องทรงงานห้องเฉลิมพระเกียรติต่างๆนะครับอันนี้ก็จะได้ให้ประชาชนได้มาศึกษาเรียนรู้ได้ครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับการถ่ายโอนมาเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งเราเองก็จะดูแลตามระเบียบซึ่งที่ทางรพสตเฉลิมพระเกียรติมีไว้กับกระทรวงสาธารณสุขเช่นใดเราก็จะเดินตามต่อแบบเช่นนั้นนะครับส่วนการดูแลในขณะนี้นั้นก็เราดูแลขั้นปฐมภูมิซึ่ง การป้องกันนะครับส่วนการรักษานั้นเราบริเวณข้างๆรพสตเฉลิมพระเกียรตินั้นก็ยังมีโรงพยาบาลฉลองซึ่งเป็นผู้ดูแลเรื่องรักษาอยู่แล้วซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถึงถ่ายโอนย้ายยังมายังไงกับ ออกจากกระทรวงสาธารณสุข ออกมาแล้วเนี่ยผมเอง ด้วยการที่มีประสบการณ์และเคยทำงานกันมาก่อนเนี่ยเราตัดกันไม่ขาดครับเพราะว่าเราจะทำงานคู่กันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เรียกว่าอบจครับท่านครับ